ร่างกายเนี่ยมันเกิดจากจิตใจด้วย ด้วยเหตุเนี่ยคนที่จิตใจผ่องใส หมดจดนะไม่มีกิเลสรบกวนให้กัดกลุ่มหรือเสียอกเสียใจหน้าตาเขาก็ผ่องใสอย่างนี้ถ้าจิตใจอกุศลเนี่ย ไอ้รูปร่างกายที่เกิดด้วยอาศัยจิตใจเป็นปัจจัยเนี่ยมันก็เศร้าหมองเพราะงั้นท่านถึงบอกว่าเมื่อเกิดมาแล้วรูปร่างก็สวยเพราะด้วยอำนาจศีล ธาตุที่เกิดด้วยรูปที่เกิดด้วยอำนาจกุศลจิต เนี่ยก็ดีผิวพรรณก็ดีเพราะจิตใจดี บุคคลที่ไม่มีศีลนั้น ก็ถือเอาซึ่งไทยธรรมวัตถุที่บุคคล พึงให้แห่งทายกทั้งหลายใดไทยธรรมนั้นก็มีค่าน้อยแต่ว่าคนที่ไม่มีศีลน่ะถึงแม้ว่า จะถือศีล จะทำบุญให้ทาน ก็น้อย ถ้าไปให้กับบุคคลที่ไม่มีศีลเนี่ยกุศลก็มีค่าน้อย เพราะเหตุไม่กระทำให้มีผลมากแต่ทายกทั้งหลายนั้น บุคคลที่ไม่มีศีลนั้นบัณฑิตชาติไม่อาจจะชำระให้บริสุทธิ์ได้ แต่ว่าคนไม่มีศีลเนี่ย จะถึงวิสุทธิธรรมที่เป็นปัจจัยแก่พระนิพพานเนี่ยไม่ได้ มีอุปมาประดุจจะขุมคูถอันสั่งสมอยู่สิ้นปี เป็นอันมาก แปลว่าสะสมไอ้กิเลสของสกปรกไว้ นาน ก็ไม่สามารถที่บุคคลจะทำให้สะอาดได้เพราะความสกปรกนั้นมันหมักหมมอยู่นานเหลือเกิน แปลว่ากิเลสที่หมักหมมอยู่อกุศลอยู่ในจิตใจนั้นน่ะมากและนานเหลือเกินเพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถจะชำระล้างให้มันบริสุทธิ์ได้ท่านอุปมาเหมือนกับคนที่ไม่มีศีลนะคะ จะไปปฏิบัติ สมถะวิปัสสนาอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถ จะนำจิตใจยกขึ้น สู่ธรรมที่บริสุทธิ์ได้ อันหนึ่งบุคคลทุศีลนั้นเสื่อมจากสมบัติทั้งสองคือสมบัติอันเป็นของแห่งสมณะหนึ่งนะคะ และสมบัติอันเป็นของแห่งคฤหัสถ์ แปลว่า นิพพานสมบัตินะคะสวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติเนี่ย ไม่ได้ นี่ มนุษย์สมบัติก็ไม่มีหวัง นิพพานสมบัติก็ไม่มีหวัง มีอุปมาดุจจะดังว่าถ่านฟืน ใช่แต่เท่านั้น บุคคลที่ไม่มีศีล ปฏิญญาตนว่าเป็นภิกษุ นี่โดยมากท่านก็มุ่งไปเรื่องพระภิกษุนะ ที่ไม่มีศีลปฏิญาณตนว่าเป็นภิกษุ ก็มิได้เป็นภิกษุที่แท้จริง นี่นะคะ มีอุปมาดังว่าลาเหมือนกับลา เนี่ย ติดตามซึ่งฝูงโค แสดงว่าตัวเองอ่ะไม่ใช่โค นี่ท่านสมมติว่าโคน่ะพระภิกษุที่มีศีลบริสุทธิ์ แต่นี้พระภิกษุที่ไม่มีศีลบริสุทธิ์น่ะ ท่านอุปมาว่าไม่ใช่โคเหมือนกันลา แต่ว่าเข้าไปปนอยู่ในฝูงโค ก็ตามโคไปไปไหนก็ตามไปเนี่ยอย่างเนี้ย หรือว่าตามภิกษุที่มีศีลนั่นน่ะไปแต่ว่าตัวเองน่ะไม่มีศีล ก็เป็นลาท่านถือว่าเป็นลาไม่ใช่โค ถึงจะเข้าไปอยู่ในฝูงนั้นก็ตามเถอะ แล้วก็จะดุ้งอยู่สิ้นกาลเป็นนิจ ดุจจะดังว่าบุรุษนี่ก็โทษของไม่มีศีลนะ ดุจจะดังว่าบุรุษมีบุคคลทั้งปวงเป็นเวร คือว่าคนที่ไม่มีศีลเนี่ยคล้ายๆกับว่าที่ลักที่ขโมยแล้วก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปเที่ยวปล้นเขาไปเที่ยวฆ่าเขาไปเที่ยวยังไงเนี่ยไม่ได้เชียวใจคอเนี่ยสะดุ้งหวาดหวั่นอยู่เสมอเห็นใครเขาก็รู้สึกว่าพวกนี้เนี่ย เคยเป็นเวรเป็นภัยกันจะคอยมาล้างมาผลาญกันเห็นใครก็เป็นศัตรูไปหมด หวาดเสียวไปหมด เพราะฉะนั้นก็ไม่กล้าเข้าบริษัท ไม่กล้าเข้าไปถ้าเข้าไปก็กลัวเขาจะรู้กลัวเขาจะจับได้ใครมองหน้านิดนึงก็ไม่ได้แล้ว ใจไม่สบายหวาดเสียวเอ๊ะนี่เขามองหน้าถ้าเขาจะสงสัยอะไรเราละมั้งอย่างนี้ นี่ละโทษของการไม่มีศีลนะฮะ จิตใจก็ไม่มีความสุขอสัง จะระโห ไม่ควรแก่ สังวาสแห่งพรหมจรรย์นี่ หรือว่าไม่ควรแก่การที่จะไปปฏิบัติ ต้องเสพพรหมจรรย์ ดุจจะดังว่า กะเลวะละ แห่งมนุษย์อันตายแล้วเหมือนกับกะเลวะลากจากศพนั้น ถึงพระภิกษุนี่พูดถึงพระภิกษุที่ไม่มีศีลนะคะ ถึงว่าพระภิกษุเป็นผู้เป็นบุคคลอันทุศีลนั้น จะประกอบด้วยคุณมีสดับพระพุทธวจนะเป็นต้น ก็ไม่ควรที่จะกระทำสักการะบูชาแห่งพระภิกษุทั้งหลาย อันเป็นจากพรหมจรรย์ ภิกษุนั่นน่ะจะเป็นผู้เรียนมากจะเป็นผู้มีคุณรู้มาก เรียนสี่ประโยคหรือจบพระไตรปิฎกก็ตามเถอะ แต่ว่าประพฤติไม่ดีศีลไม่บริสุทธิ์ พระภิกษุองค์นั้นก็ไม่ควรแก่การ สักการะ ของพระภิกษุที่มีศีลสมบูรณ์ ดุจจะดังว่าไฟในสุสานณประเทศ ป่าช้า ไม่เป็นของควรจะบูชาแห่งพราหมณ์คือว่าพราหมณ์ที่เขาจะบูชาไปเนี่ยเขาไม่เอาไฟที่เผาผีคนตกค้างไว้ คนไม่มีศีลนะท่านเปรียบเหมือนอย่างนั้นไม่มีราคาไม่มีคนต้องการแปลว่าโลกแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็ไม่ต้องการนะมันก็เกลียดนะมันก็ไม่อยากเข้าใกล้ มนุษย์ก็ไม่ต้องการเทวดาก็ไม่ต้องการ จะต้องการอยู่พวกเดียวคือว่า ยมราช นี่พวกนี้ต้องการ อาทัพโท วิเศษาทิขเม ไม่ควรในการตรัสรู้ธรรมวิเศษนี่ไม่มีหวังนะ ไม่มีหวังนะคะเรื่องจะบรรลุมรรคผลนิพพานน่ะ ไม่เป็นของควรบูชาแห่งพราหมณ์ แล้วก็ ไม่ควรจะตรัสรู้ธรรมวิเศษเหมือนคนบอด ไม่ควรในการแลเห็นรูปแสดงว่าบอดในที่นี้หมายถึงปัญญานะฮะ แต่ว่าอุปมามันก็คนตาบอดเห็นอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนพาลไม่มีศีล ก็เหมือนกับเป็นคนบอดหมายถึงว่าไม่มีปัญญาคือปัญญาจักษุน่ะ ปัญญาจักษุน่ะไม่มีเพราะฉะนั้นที่จะไปแลบรรลุไปถึงมรรคถึงผลจะเห็นธรรม ที่เป็นมีเหตุผลอันประกอบไปด้วย ให้บรรลุถึงมรรคผลหรือ ตัวมรรคผลเองก็ไม่ได้ เพราะคนไม่มีปัญญาจักษุนี่ท่านจึงอุปมาเหมือนคนตาบอดนะฮะ นิราโส สัทธัมเมไม่มีความปรารถนา ในปฏิบัติธรรม และปฏิเวทธรรม ดุจจะดังว่ากุมารอันบังเกิดในตระกูลจังทาน อันมิได้มีความปรารถนาในราชสมบัติ คือสมัยนั้นน่ะ ลัทธินั้นน่ะ ถ้าตระกูลเป็นคนจันทานแล้วนะคะ ไม่มีหวังเลยในสมัยนั้นที่จะได้ เป็นกษัตริย์ไม่มีกษัตริย์ก็โดยมากเขาก็สรรเสริญกันตระกูลกษัตริย์นะคะพราหมณ์จันทานเนี่ยเป็นตระกูลที่ต่ำที่สุดเลยไม่มีหวังอะที่จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์น่ะไม่มีใครเขายกย่องขึ้นเป็นเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในตระกูลจังทานเนี่ยจิตใจก็ไม่มีความมักใหญ่ไปสูงถึงก็จะปรารถนาในราชสมบัติเพราะรู้แล้วว่ายังไงยังไงมันก็ไม่ได้นี่เหมือนกับพระภิกษุที่ไม่มีศีลน่ะ ที่จะไปปรารถก็ไม่ควรจะปรารถนาไม่ปรารถนามรรคผลการปฏิบัติปฏิเวทะ เนี่ย เพราะว่าตัวไม่มีศีลเนี่ย อันหนึ่งบุคคลเป็นภิกษุ อันเป็นผู้ลีอันเป็นผู้ทุศีลนั้นสำคัญว่าเป็นสุข คือจะได้ซึ่งส่วนแห่งความทุกข์อันองค์พระผู้ทรงพระภาค ตรัสเทศนาในอัคคิขันธปริยายสูตร ในพระสูตรนี้ก็เคยทราบกันโดยมากนะคะที่พระพุทธเจ้าทรงเทศนา แก่ภิกษุ มาก60รูป ภิกษุเนี่ยที่ไม่มีศีล60รูปแล้วก็เทศนาแล้วก็ ทรงแสดงโทษของศีล ให้ภิกษุเหล่านั้นฟัง ว่ามีโทษอย่างไรบ้างเช่นถามว่าภิกษุทั้งหลาย เธอ จะกินกลืนก้อนทองแดงดีหรือว่า จะกลืนของที่ทายกเขานำมาถวายด้วยประณีตบรรจงอ่ะ จะกินอะไรถึงจะดีอย่างนี้ภิกษุเหล่านั้นก็ต้องทูลว่ากินไอ้ของที่เขาทายกทายิกาเขานำมาถวายนั่นแหละประเสริฐว่าอย่างนั้น แต่ว่าภิกษุเหล่านั้นทุศีลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ ทรงเทศนาบอกว่า กินก้อนทองแดงก็ยังดีกว่ากินของที่ทายกทายิกาเขานำมาด้วยประณีต เนี่ยเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า ถ้าเธอ กินก้อนทองแดงจะตาย นะฮะเพราะเธอไม่ยอมล่วงศีล ของที่เขานำมาให้เนี่ยแต่ว่าเราไม่มีศีลเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะรับนะของเหล่านี้ เขานำมาบูชาผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ของเหล่านี้ไม่ใช่ของเรา เพราะงั้นถ้าหากก็ไปฉันเข้าแต่ว่าภิกษุนั้นไม่บริสุทธิ์ก็ถือว่าภิกษุนั้นอ่ะ กินอย่างชนิดเป็นโจร อย่างนี้ ก็ถือถ้าตายเสียเรากินก้อนทองแดงเราอาจจะตายเดือดร้อนในชาตินี้เท่านั้น แต่ว่า ชาติหน้าเรามีหวังนะแต่ถ้าหากว่าเราจะกินในของที่ทายกทายิกาเขานำมาถวายอันประณีตเป็นของ ดีวิเศษอย่างนี้ แต่ว่าเราศีลไม่บริสุทธิ์ ถ้า ฉันเข้าไปเสพเข้าไปแล้วก็มีนรกเป็นที่ไป อย่างเดียวแน่นอนอย่างนี้แต่นี่การไปตกนรกเนี่ย มันหลายนานเหลือเกินและไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติที่จะไปทรมานอยู่เพราะงั้นไอ้กินก้อนทองแดงเนี่ยมันจะตายก็ในเดือดร้อนกับชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้นแหละต่อไปก็ เราก็ไปสุคติได้เพราะเราไม่ยอมร่วม ที่แสดงไว้ใน อัคคิ ขันธปริยายสูตรนะคะที่ก็อัคคิขันโทปริยายสูตร ที่ ดังจะกล่าวโดยพิสดารภควาองค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคผู้มีพระพุทธญาณอันประจักษ์แจ้งซึ่งผลแห่งกรรมด้วยอาการทั้งปวงถึงได้แสดงตอนนี้ภิกษุองค์ไหน ที่เห็นโทษของศีลก็เลย ปลงอาบัติทำความให้บริสุทธิ์แล้วก็ตั้งอยู่ในศีลเจริญสมบูรณ์เนี่ยที่ภิกษุองค์ไหน เห็นว่าเนี่ยไม่ได้ทำไม่ได้ศีลของเรานี่ไม่สามารถจะปฏิบัติให้บริสุทธิ์ได้เช่นอย่างต้องปาราชิกเป็นต้นอย่างเงี้ย ก็ปลงไม่ได้ ก็สึก ไม่ขืนอยู่ต่อไปถ้าอยู่ต่อไปก็มีแต่โทษเป็นเบื้องหน้าเลย ก็มีนรกเป็นที่ไปเพราะฉะนั้นท่านก็สึกเสีย บางองค์ก็ตัวเป็นผู้ทุศีลมาหลายอย่างเหลือเกินพระองค์แสดง ทุศีลการทุศีลต่างๆในโทษที่ได้รับเนี่ย ก็อาเจียนออกมาเป็นโลหิตเลย เสียใจ เกิดทุกข์ขึ้นมา นี่พระพุทธเจ้าก็ถือว่า นี่ก็ใครก็ว่าแม้พระพุทธเจ้าก็มีบาปเลยทำให้พระนั่นน่ะอาเจียนออกมาเป็นโลหิต ตั้งหลายสิบรูป ก็บอกว่าแต่พระพุทธเจ้าไม่ถืออย่างนั้นนั่นทำด้วยพระมหากรุณา คือว่า อาเจียนเป็นโลหิตยังดีกว่าไปนรก ท่านถือว่าอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นจะมีนรกเป็นที่ไปเลยจะเดือดร้อนยิ่งกว่านี้มากมายนะนี่ก็ด้วยพระมหากรุณา ที่ไปที่ทรงไปแสดงอย่างนั้นน่ะนะฮะเพื่อจะให้ภิกษุทั้งหลายนั้นน่ะ ละไอการทุศีลที่โทษต่างๆเสียแล้วก็จะได้ตั้งอยู่ในศีลที่บริสุทธิ์ ดังจะกล่าวโดยพิสดารภควาองค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคมีพระพุทธญาณอันประจักษ์แจ้งซึ่งผลแห่งกรรมด้วยอาการทั้งปวง อติอุ กัง ทุกขัง เทเสโต เทเสนโต เมื่อพระองค์ทรงแสดงซึ่งความทุกข์อันเดือดร้อนยิ่งนักอาจจะยังร้อนในหัตถ์ไทยให้บังเกิดแล้วแหละให้ลากเนี่ยอาเจียนโลหิตเนี่ย อันร้อน ประพฤติเป็นไปแก่ภิกษุทั้งหลาย อันนี้ได้มีศีลภิกษุที่ไม่มีศีลนะคะ มีจิต อันคล้องอยู่ในความยินดีว่ามีสุขคือคนที่ไม่มีศีลนี่ภิกษุที่ไม่มีศีลนี่ก็ถือว่าถ้าเรามัวรักษาศีลอยู่ก็จะลำบาก ดูมันขัดข้องไปหมดทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีศีลแต่ละมันสบายจะทำอะไรก็ได้ คุยกันอุบาสิกาหรืออะไรแต่อะไรก็ได้รับอะไรก็ได้ทำเวลาไหนก็ได้มันสะดวกดีไงนะวินงวินัยอะไรผ้าผ่อนไม่ต้องสำรวมไม่ต้องระวังสบายอย่างนี้เข้าใจว่าอย่างนั้นนะท่านถึงได้บอกว่า มีจิตคล้องอยู่ในความยินดีว่ามีสุข เข้าใจว่า เรื่องศีลเนี่ยบริสุทธิ์ จึงตรัสถามพระภิกษุทั้งปวงว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายปัจจทะโนตุ เม หะ ดังเราจะขอถาม จะเห็นกองเพลิงอันใหญ่นี้ อันไฟไหม้รุ่งเรืองโดยรอบคอบมีประชุมเปลวบังเกิดแล้วแลหรือถามว่าภิกษุเห็นบ้างไหมไอ้เปลวไฟที่กองไฟที่เขาสุมไว้ใหญ่โตแล้วก็มีเปลวเกิดขึ้นที่กองไฟนั่นน่ะ เคยเห็นบ้างไหมถามมาอย่างนั้นพระภิกษุทั้งหลายก็รับพระพุทธบัญหารว่าเอวังพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระภาคผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งปวงได้เห็นแล้วก็ทูลว่าเคยเห็นเหมือนกันนะฮะ จึงตรัสว่าตังจริงมันยถะดูกระภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งปวงจะสำคัญคำที่เราจะกล่าวในการบัดนี้นั้นเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลจะเคล้าคลึงสวมกอดแล้วจะนั่งทับและนอนทับ กองอัคคีอันใหญ่นี้อันเพลิงไหม้รุ่งเรืองโดยรอบมีประชุมเปลวอันบังเกิดแล้วด้วยเวทนาอันใดก็ดีอันหนึ่งบุคคลเข้าคลึงสวมกอด นางขัตติยกัญญา เนี่ย และนางพราหมณกัญญา นางคหบดีกัญญา แล้วนั่งใกล้นอนใกล้ด้วยเวทนาอันใดก็ดีเวทนาทั้งสองนี้ข้างไหนจะประเสริฐกว่ากันนี่ถามว่าเรา จะนั่งอยู่ในกองไฟเข้าคลึงกองไฟ ลูบคลำกองไฟกับ ไปเข้าคลึงสวมกอดนางขัตติยกัญญาและนางพราหมณ์กัญญาและนางคหบดีกัญญา แล้วนั่งใกล้นอนใกล้ อย่างเนี้ยไอเวทนาทั้งสองอันเนี่ยข้างไหนจะประเสริฐ คือว่า ไปลูบคลำไอ้กองไฟนั่งใกล้กองไฟหรือว่านั่งใกล้เท้าคลึงนาง พรหมจารีที่สวยงามอ่ะนางกษัตริย์นางพราหมณ์นางขัตติยาลูกคหบดีเวทนาทั้งสองอันเนี่ยใครจะประเสริฐกว่ากันนะฮะ ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลว่าภันเตข้าแต่พระผู้ทรงพระภาคผู้เจริญบุคคลที่เข้าคลึงสวมกอดแล้วและนั่งใกล้นอนใกล้นางขัตติยกัญญา นางพราหมณ์กัญญา นาง คหบดีกัญญา ด้วยเวทนาอันใดเวทนานั้นแหละประเสริฐนี่ภิกษุก็ตอบว่าอย่างนี้นะคะ เวทนาอันนั้นแหละประเสริฐบุคคลที่สวมกอดแล้วและนั่งทับกองเพลิงอันใด อันไฟไหม้ลุกรุ่งเรืองโดยรอบมีประชุมเปลวบังเกิดแล้วด้วยเวทนาอันใดเวทนาอันนั้นไม่ประเสริฐอย่างนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุ ดูกรภิกษุทั้งหลายตถาคตจะบอกแก่ท่านทั้งหลายตถาคตจะยังท่านทั้งหลายให้รู้อย่างนี้ว่ายัง อะมุง มหังตังบุคคลใดสวมกอดซึ่งกองเพลิงอันไฟไหม้รุ่งเรืองโดยรอบมีประชุมเปลวอันบังเกิดแล้วด้วยเวทนาอันใดเวทนาแห่งบุคคลนั้นประเสริฐกว่าพระภิกษุไม่มีศีล มีสภาวะลามกมีมารยาทอันน่าเกลียดชื่อว่ามิได้สะอาด เพราะมีกายกรรมเป็นต้นไม่บริสุทธิ์มีกรรมอันปกปิด เหตุกรรมนั้น พึงละอาย ยังตนให้รู้ นี่หมายถึงว่าตัวทำชั่วนะคะเมื่อตัวทำชั่วแล้วที่ปกปิดไว้เนี่ย ตัวก็ละอายไม่เปิดเผยให้คนอื่นแต่ว่าตัวรู้ ว่าตัวก็ทำชั่ว ยังตนให้รู้ตนไม่เป็น สมณะปฏิญาณตนว่าเป็นสมณะ ตนไม่ได้ประพฤติธรรมอันประเสริฐปฏิญาณว่าตนประพฤติธรรมอันประเสริฐ อันกรรมเบียดเบียนเข้าไปภายในจิตเพราะเหตุวิบัติจากศีลมีจิตอันชุ่มไปด้วยโทษทั้งหลายมีหยักเยื่อคือราคาธิกิเลสบังเกิดแล้ว หยักเยื่อในที่นี้หมายถึงว่าใจที่มีหยักเยื่อก็คือใจที่มีตัณหา เข้าบังเกิดขึ้นแล้วในจิตใจนะคะห่อหุ้มไป ตั้งจิตตะเหตุ เหตุที่ตถาคตบอกแก่ท่านทั้งหลายนั้นจะประพฤติเป็นไปเพื่อเหตุดังลือ จะประพฤติเป็นไปเพื่อเหตุอะไร เหตุดังไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลที่กอดกองเพลิงจะถึงซึ่งความตายและจะถึงซึ่งเวทนาแทบบรรดาตาย เพราะเหตุกองเพลิงนั้น ก็ไม่พึงไปบังเกิดในอบายนะถ้าจะตายด้วยกองเพลิงนั้นแหละด้วยไฟเผายังดีกว่า ก็ไม่ไปเกิดในอบายและทุกขติและอสุรกายและนรก เบื้องหน้าแต่ทำลายกายเพราะเหตุกองเพลิงอันใหญ่ไหม้ซึ่งตนนั้น ก็ ในท่านก็บอกว่ายอมให้ไฟไหม้จะดีกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่มีศีลมีธรรมอันลามกมีมารยาทอันระลึกด้วย รังเกียจ ชื่อว่ามิได้สะอาดเพราะเหตุมีกายกรรมเป็นต้นไม่บริสุทธิ์มีกรรมอันปกปิดเพราะเหตุกรรมนั้น จะพึงละอายที่ตัวทำน่ะตัวก็ปิด เพราะว่ามันเป็นของน่าละอายแต่ตัวก็ทำนะฮะ จะพึงละอาย ตนไม่เป็นสมณะ ปฏิญาณตนว่าเป็นสมณะตนไม่ประพฤติธรรมอันประเสริฐปฏิญาณตนว่าประพฤติอันประเสริฐมีกรรมอันเปื่อยเน่าเข้าไปภายใน เข้าไปในภายใน เพราะเหตุวิบัติจากศีล มีจิตอันชุ่มไปด้วยโคตรมีหยักเยื่อคือราคาธิกิเลสอันบังเกิดแล้ว ขัตติยกันยังวา พรามณกันยังวาเขาจึงสวมกอดนางขัตติยกัญญาแล้วและ ขัตติยกัญญาและนางพรามณกัญญา และนางคหบดีกัญญาแล้วและนั่งใกล้และนอนใกล้อกุศลกรรมของภิกษุนั้น ก็ดี อกุศลกรรมของภิกษุนั้นก็จะประพฤติเป็นไป ให้นำมาซึ่งสิ่งที่มิได้เป็นประโยชน์ และจะให้นำมาซึ่งทุกข์ซึ่งการช้านาน เบื้องหน้าแต่กาย ทำลายกาย ภิกษุนั้นก็จะไปบังเกิดในอบาย ในวาระนี้จะได้รับพระราชทานวิสัชนาในศีลนิเทศอันมีในคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคปกรณ์สืบอนุสนธิตามกระแสพระ บาลีมีเนื้อความว่า ภควาองค์พระผู้ทรงพระภาคตรัสเทศนาแสดงซึ่งทุกข์ มีบริโภคกาม มีบริโภคกามคุณทั้งห้า อันเนื่องในหญิง เป็นเหตุเป็นปัจจัยด้วยอัคคิขันธูปมา เปรียบด้วยกองเพลิงดังนี้แล้วจึงตรัสเทศนาต่อไปว่าตั้งจริงมัญญถะภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งปวงจะสำคัญคำที่เราจะกล่าวในการบัดนี้เป็นดังไร ยังพลวา ปุริโสบุรุษที่มีกำลังพึงผูกพัน ซึ่งแข้งทั้งสองของบุคคลด้วยเชือก อันบุคคลปั้นด้วย ขนทราย อันนั้นอันมั่นมิได้ขาดและพึงสีไป ด้วยสามารถที่จะให้เชือกนั้นตัดเข้าไป ในภายในสาชวิง ขินเทยะเชือกนั้นก็จะพึงตัดเอาผิวหนังแห่งท่านทั้งปวง เมื่อเชือกนั้นตัดเอาผิวหนังท่านแล้วก็จะพึงตัดเอาซึ่งหนัง อันตัดเอาหนังแล้วก็จะพึงตัดเอาซึ่งเนื้อ เมื่อตัดเอาเนื้อแล้วก็จะพึงตัดเอาซึ่งเอ็นเมื่อตัดเอาซึ่งเอ็นแล้วก็จะพึงตัดเอาซึ่งอัฐิคือกระดูก เมื่อตัดเอาซึ่งกระดูกแล้วก็จะพึงตัดเอาซึ่งเยื่อกระดูกแห่งบุคคลผู้นั้นให้บุคคลผู้นั้นถึงความทุกขเวทนาอันหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่มีศีลมีธรรมอันลามก มีหยักเยื่อคือโทษอันบังเกิดแล้วจะพึงยินดีซึ่งกิริยา ที่ไหว้นบเคารพรักใคร่แห่งขัตติยมหาศาลและพราหมณ มหาศาล และคหบดีมหาศาลทั้งหลาย ด้วยเวทนาอันใด ดังเราจะขอถามดูก่อนภิกษุทั้งหลายเวทนาแห่งบุคคลทั้งสองจำพวกนี้ใครจะประเสริฐกว่ากัน ก็ ว่าพระมหากษัตริย์มาเคารพ ตัวก็ต้องเกิดแม้ปิติยินดีปรีดาแต่ว่าไอ้เวทนาที่เอาเชือกหนังมาถูให้ ขาขาดไปนั่น ใครจะดีกว่ากัน ในหนึ่งภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตังจริงมัญญถะท่านทั้งปวงจะสำคัญว่า คำที่เราจะกล่าวในบัดนี้นั้นเป็นดังไร ยังพลวาปุริโส บุรุษมีกำลังพึงจะประหารในท่ามกลางด้วยหอกอันแหลมอันคม อันโจมแล้วด้วย น้ำมัน ด้วย เวทนาอันใด อันหนึ่งบุรุษทุศีลมีสภาวะลามกมิได้เป็นไปมิได้เป็นสมณะปฏิญาณตนว่าเป็นสมณะไม่ประพฤติพรหมจรรย์ปฏิญาณตนว่าประพฤติพรหมจรรย์ พึงยินดีซึ่งอัญชลีกรรมยกขึ้น ซึ่งกระพุ่มหัตถ์มัจการของขัตติยมหาศาลและพราหมณ์มหาศาลและคหบดีมหาศาลด้วยเวทนาอันใดดังเราจะขอถามดูก่อนภิกษุ ทั้งหลายเวทนาทั้งสองประการข้างไหนจะประเสริฐกว่ากัน ในหนึ่งภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตังจริงมัญญถะท่านทั้งหลายจะสำคัญคำที่เราจะกล่าวในการบัดนี้นั้นเป็นดังรือ ยังพลวาปุริโสบุรุษอันมีกำลังจะพึงนาบซึ่งกาย ด้วยพืชเหล็กอันไฟไหม้แล้วอันลุกรุ่งเรืองมีประชุมเปลวอันเพลิงเกิดแล้วอันหนึ่งพระภิกษุไม่มีศีลมีสภาวะลามก ตนมิได้เป็นสมณะปฏิญาณว่าเป็นสมณะตนไม่ประพฤติพรหมจรรย์ปฏิญาณว่าประพฤติพรหมจรรย์พึงบริโภคนุ่งห่มจีวรอันขัตติยมหาศาลและพราหมณ์มหาศาลคหบดีมหาศาลทั้งหลาย เชื่อซึ่งกรรมและผลของกรรมและไหว้ ด้วยเวทนาอันใดเวทนาทั้งสองนี้ข้างไหนจะประเสริฐกว่ากันอีกในหนึ่งตั้งจิงมัญญะภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งปวงจะสำคัญคำที่เราตถาคตจะกล่าวในการบัดนี้นั่นเป็นดังลือ ยังพล วาปุริโสบุรุษมีกำลังเปิดอก ซึ่งปากแห่งบุคคล ด้วยขอเหล็ก เปิดออกนะบุรุษมีกำลังเปิดออก ซึ่งปากแห่งบุคคลด้วยขอเหล็กแปลว่าเอาขอเหล็กเนี่ย มาฉีกปากออก